สวัสดีครับชื่อราฟาเอลครับ
อ่าซ้อมมากี่วันไฟต์นี้ซ้อม
ดีวัน
ประมาณสองอาทิตย์ได้ไหม
ได้สมาธิ
ซ้อมอยู่ที่ไหนครับ
นอมินเป็ดเป็ดคิดกำโถนครับ
อ๋อ ที่เดิมเลยแล้วมีใครเป็นเทรนเนอร์คู่ปล้ำคู่ซ้อม
มีครับ
อ่านักมวยในค่ายเนาะตอนนี้อายุเท่าไหร่ครับอายุราฟาเอล
มี ยี่สิบเอ็ดปีครับ
สูงเท่าไหร่เนี่ยราฟาเอล
ร้อยแปดสิบครับ
น้ำหนักปล่อยๆถ้าเป็นกิโลกิโลกิโล
ร้อยสี่สิบแปด หกสิบเจ็ด
มวยสไตล์อะไรอะราฟาเอล
มวยฝีมือครับ
วันนี้ราฟาเอลเลยต้องมาต่อยกับอเมริซ่า
ครับ
เคยต่อยเขาไหม
ยังไม่
ยังเลย
ไม่ถอยครับ
อืมอเมริซ่ามวยอะไรมวย
ต่อย มวยหมัด
อ๋อวันนี้เจออเมริซ่าเนาะวันนี้
ได้
win ไหม
ชนะครับ
อ่าล่าสุดชนะไว้ไหมหรือล่าสุดล่าสุดต่อยไหนที่นี่
ใช่ครับ
win ไหมวันนั้น
ไม่ใช่เป๊
อ๋อแพ้เหรอ weight เท่าไหร่วันนั้น
ครับ
weight
ร้อยสี่สิบแปดครับ
อ๋อ weight นี้เลย
ครับ
วันนี้มา win นะ
ครับวันนี้วินครับ
อ่าเอ้าอเมริซ่าคนประเทศ
โปรตุเกสครับ
โปรตุเกสเอาฝากเชิญชวนแฟนคลับอเมริซ่า
Obrigado a todos, logo vamos ganhar.
win
ชนะครับ
โอเคขอบคุณครับ
ครับ
โอเค